สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีมังกรและลัคนามังกร สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับคณะการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดให้สองต่อพิเศษเลย ก็คือโปรน้ำท่วมวันที่หกถึงวันที่สิบตุลาคมนะครับสิบตุลาคมเป็นวัน deadline ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดสองต่อครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ไตรมาสสุดท้ายไตรมาสที่สี่เหลือสามเดือนสุดท้ายคือตุลาพฤศจิกาธันวานะครับจะเกิดอะไรขึ้นเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ อ่าแต่ก่อนผมว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังในราศีพฤษภหรือพักองศาเนี่ยกระทบดาวทุกดวงเนาะแต่ตามจริงเนี่ยคลิปนี้ก็กระทบดาวทุกๆดวงนั่นแหละแต่แค่ไม่ได้พูดถึงดาวพักองศาเฉยๆนะครับเพราะเราพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วเนาะเรามาติดตามกันเลยว่าเหลือสามเดือนสุดท้ายเนี่ยจะไป แง่มุมไหนในการพยากรณ์เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับจุดกำเนิดตนุราศีมังกรทางขวามือสุดได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมังกรตรงนี้ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวอยู่ในเกณฑ์ลัคนากันก่อนนะครับจะได้พยากรณ์ง่าย ดาวที่ถึงลัคนาจะมีดาวเกตนี่คือโยกหลัง ลัคนาดาวราหูโยกหน้าลัคนาดาวมฤตยูกับพฤหัสตรีโกณลัคนามีดาวเสาร์ดวงเดียวที่ ถึงหรือไม่ถึงไม่แน่ใจแล้วแต่องศาของลัคนาของแต่ละคนนะครับดาวเสาร์จะถึงตัวราศีเกิดหรือลัคนากำเนิดหรือไม่อยู่ที่องศาของลัคนาของแต่ละคนนะครับ หรือราศีของแต่ละคนคือดาวอาทิตย์นั่นเองนะครับว่าอยู่ไกลแค่ไหนแต่เอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นที่ดาวเสาร์ดาวประจำตัวอยู่ดีคือมันไม่ถึงแต่มันถึงทางอ้อมอยู่ดีพูดง่ายๆว่าดาวทุกดวงมันจะถึงกันหมดนั่นแหละนะครับทีนี้ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนตนุเนี่ย หมายถึงเป็นเจ้าเรือนตนุไปอยู่ในเรือนกระดุมพระเนาะ ก็ยังเหมือนเดิมครับดาวเสาร์ก็ยังโคจรอยู่ในราศีกุมจนถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าอีกครึ่งปีโดยประมาณนะครับ ตนุกระดุมพระเนี่ยหมายถึงการเปิดช่องการทำมาหามาหากินการ ได้รายได้เพิ่มการมี สถานะการเงินที่ดีนะครับเพราะตัวเองเนี่ยวาสนาไปตกเรือนการเงินก็คือมีมีเงินนะครับมีเงินมีให้ใช้เงิน มีเงินให้ใช้อะไรประมาณนี้ แต่บางคนอาจจะบอกว่าตกงานอยู่เลยไม่เห็นมีเงินเลยอาจารย์คือ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าในดวงชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คนบางคนเนี่ยดาวจรมาดีก็จริงนะแต่คุณมีดาวคู่ศัตรูอยู่คุณก็อาจจะแบบตกงานหรือบางที กรรมวินาศเนี่ยกรรม ดาวศุกร์เนี่ยไปตกราศีธนูหรืออะไรใดๆมันไปสัมพันธ์กันมันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยมีเกณฑ์ตกงานก็เป็นไปได้โดนเลิกจ้างโดนเลย์ออฟพนักงานออกก็จบ ก็อาจจะมีบ้างในลักษณะนั้นแต่หมายถึงว่าภาพรวมอะครับมันไปในทางที่ดีอ่ะอย่างน้อยภาพรวมไปในทางที่ดีก็ยังดีถูกไหมครับดีกว่าภาพรวมไปในทางที่แย่แปลว่า ฉันตกงานก็คือตกงานเหมือนเดิมแต่คนตกงานก็จะไม่มีวันได้ดีเพราะว่าภาพรวมมันแย่ดังนั้นเนี่ยภาพรวมดีดีกว่าภาพรวมแย่นะครับถึงเราจะไม่ได้ดีตอนนี้ก็เถอะถูกป่ะครับเพราะอย่างน้อยอ่ะ เราอาจจะสมัครงานอยู่อาจจะได้งานไงเอออะไรแบบนี้ก็เป็นในแง่แง่บวกไว้ก่อนอันนี้ก็ถือว่าดีไงไอ้ไม่ได้พยากรณ์อวยนะแต่บอกว่ามันไปในทางทิศที่ดีนะครับเพราะว่าการดาววาสนาไปกินการเงินก็ถือว่าได้ถูกป่ะครับเออทีนี้ดาวเสาร์อยู่ในเรือนราหูราหูไปอยู่ซะที่ไหนก็ราศีมีนนั่นแหละอยู่ข้างหน้า ก็เสาร์อยู่ในราหูราหูอยู่ในเรือนพฤหัสก็คือราศีมีนภพสาชะแปลว่าเงินเนี่ยมันอยู่ในสังคม เราเข้าไปเรือนการเงินเราไม่เจอเงินนะครับแต่เราจะเจอเงินจากการ connection นะครับหมายความว่าการพูดคุยการสื่อสารการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญานะครับจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นถ้าคุณไม่มีเลยคุณจะไม่มีวันได้ตังค์นะครับคนที่อยู่นิ่งอยู่กับบ้านอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนเนี่ยไม่ได้เงินนะครับคือถ้าจะอยู่ก็ต้องออนไลน์เข้าใจไหมครับต้องไปเจอคนออนไลน์คุณถึงจะได้ตังค์ถ้าคุณไม่เจอคนคุณก็จะไม่มีวันได้ตังค์นะครับอย่างเช่นบางคนป่วยติดเตียงหรือ เอ่อป่วยเข้าโรงพยาบาลไม่สามารถเจอใครได้อันนี้ก็คือจะไม่มีเงินเพราะว่า เอ่อมันมันเงินไปตก connection ไงอืม ถ้าคุณไม่มี connection คุณจะไม่ได้ตังค์ถามว่า connection มันสำคัญยังไงหรอ อย่างนี้ครับ คนสมมติว่าอ๋อเราตกที่นั่งลำบากอยู่ตอนนี้เราไม่มีงานเราไม่มีเงิน แล้วเราไปขอแบกหน้าไปขอความช่วยเหลือจากคนคนคนหนึ่ง แล้วเขาไม่รู้จักเราอะ ถามว่าเราขอยืมตังค์นะไม่ได้ขอเงินนะขอยืมตังค์ ยืมก่อนได้ไหมเดี๋ยวถ้ามีงานแล้วเดี๋ยวจะเอามาคืน ถามว่าไม่รู้จักกันเขากล้าให้ยืมไหมครับ ถ้าเป็นคนถ้าเป็นคุณมีคนมาขอยืมตังค์แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะคืนให้คุณเชื่อไหมครับอืมไม่เชื่อ เพราะว่าเป็นใครก็ไม่รู้พูดปากเปล่าต่อให้เซ็นก็ไม่น่าจะเชื่ออะไรเงี้ยเข้าใจไหมครับ นี่ไงคือต้องมี connection อย่างน้อยเขารู้จักหน้าเราเขาเคยเห็นหน้าเราอ๋อคนคนนี้เรารู้จักนะอาจจะให้ยืมใช้คำว่าอาจจะนะครับ อาจจะให้ยืมก็ได้ถ้ารู้จักกันอย่างน้อยรู้จักอ๋อเธอเป็นลูกเต้าเหล่าใครเธอ เอ่อบ้านอยู่ตรงนั้นนะฉันรู้จักอ่ะเขาอาจจะให้คือจะได้ไปทวงถูกอ่ะพูดง่ายๆหรือรู้ที่มาที่ไปจะได้ไปตามทวงได้อะไรแบบเนี้ยเขาก็อาจจะอาจจะให้ยืมนี่ไงคือการ connection เข้าใจหรือยังเนี่ยเงินไปตกสังคมแล้วอาจจะได้แบบเนี้ยคือบางคนเนี่ยคืออยู่ในกรณีที่ฉุกเฉินแล้วอะแบบ งานไม่มีเงินไม่มีแล้วเราต้องไปหยิบยืมคนอื่นอ่ะเนี่ยก็คือกรณีร้ายที่สุดแล้วอ่ะถูกป่ะครับเอออย่างน้อยไปยืมเงินยังไม่ได้เลยถ้าเผื่อเราไม่มี connection ถูกปะแต่ถ้าเรามี connection เราไปยืมกับคนที่มี connection ก็อาจจะได้เห็นหรือยังนี่แหละก็คือ กระดุมตนุกระดุมพากระดุมพาสาชะนะครับ แต่ต้องเข้าใจว่าดาวเสาร์เข้าเรือนการเงินเป็นดาวบาปเคราะห์ดาวราหูในเรือนสาชะเนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับ คือพูดง่ายๆว่า มันก็ต้องมีของเก่ามาก่อนหมายถึงคุณต้องปฏิสัมพันธ์เก่าก่อนมาก่อนก็หมายความว่าใครที่ยังไม่เป็นหนี้เป็นสินเนี่ย ก็ผูกมิตรผูกพันกันไว้ก่อนเข้าใจได้ยังนะครับมันจะได้มีอนาคต อนาคตเผื่อต้องไปหยิบยืมเขาจะได้รู้จักเราแล้วเขาจะได้กล้าให้เรายืมเข้าใจหรือยังนะครับ อย่าลืมนะเรื่องเครดิตเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเครดิตไม่ดีคือเราอย่าหวังอะไรกับพวก เอ่อรัฐอะไรให้มากหรอกครับเพราะว่าเขาบอกว่า อย่างตาสีตาสาคนจนนะครับ ไปขอกู้ยืม อาธกสเอ่ยออมสินเอ่ยก็ได้นะแต่ต้องมีของค้ำหรือบางทีก็ไม่ได้ ไม่มีอะไรไม่ให้เขาก็ต้องไปกู้นอกระบบ พอกู้นอกระบบคือเขาให้หมดอะแต่ ให้แล้วทวงโหดมากแล้วดอกเบี้ยก็โหดด้วยแต่ก็มันไม่มีทางออกนี่สำหรับคนจนมันเป็นทางออกเดียวจริงไหมครับคนที่เป็นหนี้เป็นสินกันทุกวันนี้ก็เพราะอย่างนี้ไงเพราะว่ารัฐมันไม่มีแบบคือมันเข้มงวดเกินไปอ่ะอันนี้ไม่ได้ว่ารัฐนะครับ คือเข้าใจอยู่ว่าถ้าหนี้ คือคนเราทำกิจการกิจ กิจการน่ะถ้าเผื่อรู้ว่าทำแล้วขาดทุนไม่มีใครทำหรอกครับ ถูกปะถ้ามันไม่มีความเจริญไม่มีใครอยากทำธุรกิจหรอกธุรกิจต้องได้เงินไงต้องได้กำไรถ้าทำแล้วไม่ได้กำไรเขาไม่ทำถ้าเป็นคุณคุณก็ไม่ทำต่อให้คุณทำงานฟรีคุณไม่ทำใช่ไหมครับถ้าไม่ให้เงินน่ะคุณไม่ทำใช่ไหมเออนั่นแหละผมก็ไม่ทำให้ดูดวงฟรีแล้วไม่ได้ตังค์ก็ไม่เอาเพราะผมยังไม่อิ่มถ้าผมอิ่มเมื่อไหร่ผมดูฟรีให้ได้แต่ถ้าผมยังไม่อิ่มผมจะไม่ดูให้ใครฟรีเพราะว่าตัวเองเดือดร้อนเพราะไปนั่ง ดูให้ชาวบ้านตัวเองก็เครียดนะครับเนี่ยผมเครียดมากนะจะบอกให้ คือแบบแค่แค่ไม่ได้พูดเฉยเครียดมากนะครับยิ่งช่วงนี้ยิ่งเครียดมากๆก็เลยแบบไม่มีนะคำว่าฟรีอย่ามาหาแต่ถ้าได้ คือหมายถึงเราอิ่มแล้วอะโอเคมาหาได้ไม่ว่านะครับแต่ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ไม่ได้จะช่วยแบบเกินกำลังอะไรเพราะว่ามันเดือดร้อนไม่ช่วยเพราะว่า ช่วยไปแล้วมันเป็นบาปเพราะว่าเรา เรารู้สึกไม่ดีแล้วมันจะทำให้เราอะรู้สึกแบบ คือการทำบุญแล้วมันได้บาปอะมันไม่ได้ได้บุญนะครับอันนี้เราอย่าอย่าเข้าใจผิดเนาะ อย่าคิดว่าโอ๊ยตาสีตาสาช่วยหน่อยเถอะ ถ้าช่วยไปแล้วลำบากไม่ช่วยครับเพราะว่าช่วยแล้วมันมันทุกข์อ่ะเออมันไม่มีความสุขอ่ะเออแต่ยกเว้นช่วยแล้วสุขใจอันนี้ทำนะเอออันนี้ทำถ้าสุขใจทำ แต่ถ้า สุขใจก็ไม่สุขแถมยังไปลำบากกายอีกอันนี้ไม่เอาไม่ทำนะครับ อ่ะต่อไป จบแค่นี้ก่อนจีอันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับเอาเป็นว่า connection ไว้ก็จะได้มี อะไรดีๆในอนาคตนะครับรออยู่จีดาวราหูโยกกับดาวมฤตยูกับดาวพฤหัส สาชาโยกกับปุตตะ จะมีคนแวะเวียนเข้ามามากหน้าหลายตาโดยเฉพาะคนต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษา ต่างประเทศ ปุตตะมันคือใหม่คือสิ่งใหม่ๆคือสาชะปุตตะด้วยก็หมายถึงจะได้เพื่อนใหม่ได้สังคมใหม่ๆแต่จงจำไว้นะครับว่า ใครที่ใหม่ๆเนี่ยดูดีๆศึกษา วิธีการแก้คือศึกษาดูเขาเทือกเขาเราก็มาจากไหนเขาเป็นบ้านอยู่ที่ไหน ทำงานอะไรพฤติกรรมเขาเป็นยังไงพยายามสังเกตพระหัสบดีคือการเรียนรู้ครับเรียนรู้ศึกษาให้ดีนะครับผมเลยบอกไปว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเครียดเป็นคนวิตกกังวลเป็นคนขี้ระแวง อยู่ในเดือนการเงินระแวงเรื่องการเงินเขาแล้วดาวบาปเขาในเดือนสาชาติก็ระแวงสังคมด้วยดังนั้นเนี่ยจึงทำให้อาจจะได้ยากย้อนแย้งนิดนึงตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างสันโดษคนมังกรเป็นคนที่ ไม่ได้หมายถึงแบบโลกลืมเหมือนพวกธาตุน้ำแต่เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวบ้างเป็นคนสันโดษบ้างระดับหนึ่งมีพื้นที่ส่วนตัวมี comfort zone คือต้องเรียกว่ามี comfort zone และมี safe zone เป็นของตัวเองคนมังกรเนี่ย คืออาจจะแบบปฏิสัมพันธ์นะแต่มี safe zone มีกำแพงนะครับสลับสาชะอยู่เหมือนกันเพราะสาชะเป็นราศีมีนเป็นภพวินาศของดวงโลกหมายถึงคนต่างชาติต่างถิ่น อันนั้นคือจะดีแต่ถ้าเป็นคนใกล้ยายาดาวพฤหัสบดีเสียนะถ้าดาวพฤหัสบดีเสียในพื้นดวงชะตาเนี่ยแปลว่าต่างชาติต่างถิ่นก็ไม่ช่วยอะไรนะครับคือร้ายหมดคือสังคมทำร้ายหมดเลยนะครับ แต่ถ้าดาวพฤหัสบดีดี แปลว่า อย่างตอนนี้ได้ตำแหน่งราชเกณฑ์เนี่ยคือดีนะครับมีตำแหน่งให้ด้วยนะพฤหัสอยู่ในราศีพฤษภของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งราชเกณฑ์หนึ่งปีนะครับ ถ้าเขาอยู่ตรงนี้ ก็จะได้ตลอดนะครับได้ตำแหน่งราชเกณฑ์แปลว่านักปราชญ์นะครับก็คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เห็น ผิดชอบชั่วดีนะครับรู้จักคิดรู้จัก เอ่อเข้าสังคมหรือรู้จักอะไรแบบเป็นกระบวนการน่ะเออมีความกระบวนการทางความคิดที่ดีนะครับพูดง่ายๆเป็นพวกบัณฑิตนะแล้วกัน มีสมองอ่ะพูดง่ายๆ ก็ ก็ฉลาดเป็นคนฉลาดนะครับ ทันคนรู้ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ อยู่ในตำแหน่งนี้โอเคมันยังไม่เด่นมากก็ถือว่ายังยังพอแบบรู้เล่ห์รู้เหลี่ยมคนอยู่และมังกรเป็นคนที่ระแวงนิดนึงก็โอเคก็จะได้รู้ว่าไม่ทำอะไรกันผีผามเกินไปไม่คบคนมั่วซั่วส่งเดชอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีนะครับ พระหัสบดีตำแหน่งนี้ถือว่าดีแต่เจอมฤตยูต่างชาติต่างถิ่นนะแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่ามันเล็งกลาภะหมายถึงว่า แต่แต่ก็ต้องระวังถ้าเป็นคนใหม่ให้ตรวจสอบดีๆให้เรียนรู้กับคนถ้าคุณไม่เรียนรู้กับคนคุณเลือกคนคบคนแบบ ให้เลือกคบคนเนี่ยพูดง่ายๆอย่าสักแต่แบบอ๋อ connection ดีๆมาเลยมาเลยฉันจะได้เงินคือไม่ได้คุณภาพได้ปริมาณไม่เอานะเพราะคุณอาจจะโดนหลอกโดนโกงมฤตยูเล็งกับเกตในเรือนลาภะหวังว่าจะได้โชคลาภจากเขากลายเป็นเขาตลบหลังคืน มฤตยูกับเกตเนี่ยพลิกผันกับพลิกล็อกเล็งกันเกิดอุบัติการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแปลว่าแทนที่เราจะไปล่าเหยื่อแต่เหยื่อกลับตลบหลังเราคืนคือเอาคืนน่ะดังนั้นกลายเป็นว่าเราแพ้เขาแล้วสุดท้าย เราก็เสียขาดทุนไป นะครับโดนกินแทนที่จะกินเขากลายเป็นงูกินหางเขาก็กลับย้อนมากินเราคือต่างคนต่าง ต่างจะคือต่างคนต่างมองเป็นเหยื่อเข้าใจป่ะครับเราก็มองเขาเป็นเหยื่อเขาก็มองเราเป็นเหยื่อแต่สุดท้ายเราจะโดนตลบหลังเพราะว่าด้วยเกณฑ์ที่ร้ายแบบเนี้ยทำให้เราอะลงทุนไปแล้วไม่ได้ผลตอบรับที่ดีสุดท้ายก็เจ๊งนะครับก็ระมัดระวังเอาไว้ด้วยเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นจนถึงประมาณกลางพฤศจิกาหลังจากกลางพฤศจิกาค่อยลงทุนได้ช่วงนี้อย่า คือใหม่ๆมันห้ามไม่ได้หรอกแต่ก็พยายามแล้วกันพยายามอย่าเปิดรับใครเข้ามาในชีวิตให้ คนใหม่ๆให้ศึกษาคนเก่าๆไปก่อนนะครับแล้วก็การลงทุนเล็กๆน้อยๆอย่ากล้าได้กล้าเสียมากเกินไปเพราะอาจจะล้ม เจ็บนะเออนะครับล้มเจ็บนะเรื่องของการลงทุนนะครับไม่ควรเสี่ยง จำไว้ว่ามันเกิดการพลิกผันปั่นป่วนแปรปรวนไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ง่ายหมายถึงความเสี่ยงมันมีความเสี่ยงเยอะมฤตยูคือการคาดเดาไม่ถูกมฤตยูคือดาวแห่ง ลึกลับและอาเพศพอเข้าเรือนปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆการลงทุนความเสี่ยงบุตรบริวารจะนำเพศภัยมาสู่แต่ดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงตำแหน่งนี้ถือว่าดีหนึ่งปีถึงเดือนพฤษภาคมพอหลังพฤษภาดาวพฤหัสบดีเข้าเรือนอริจบเลยครับมฤตยูอยู่ดวงเดียวก็พลิกผันไปมั่วเลยคราวนี้จะร้ายจะดีก็แล้วแต่ดาวไปสถิตในแต่ละเดือนแล้วนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีดาวอยู่ก็จะพลิกร้ายได้แต่ถ้ามีดาวอยู่ก็จะพลิกดีได้มันแล้วแต่ว่าดาวทำมุมกันดีหรือร้ายนะครับอยู่ที่ดาวรายเดือนละนะครับ แต่ดาวเกตอยู่เนี่ยร้ายอย่างเดียวเพราะเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับจึงบอกว่าห้ามลงทุนในเดือนนี้ห้ามเปิดรับใครในเดือนนี้แต่ว่าหลังจากดาวเกตออกไปเนี่ยประมาณกลางพฤศจิกาค่อยว่ากันนะครับค่อยลงทุนได้ค่อย ลงทุนแต่ต้องไม่เสี่ยง มีคนก็ต้องเรียนรู้ศึกษาเขาไว้ด้วยนะครับถ้าจะคบคนใหม่ๆเพราะจะได้ตังค์ไงอืม ก็ อย่างที่บอกไปอ่ะแทนที่เราจะตลบเหยื่อแต่เหยื่อกลับมาตลบเราคืนอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่า เราเสียเปรียบนะครับทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังดีๆแล้วกันระแวงไว้นะดีแต่อย่าระแวงมากเกินไปเพราะว่าคุณเป็นคนคิดเร็วแต่ทำช้าคิดเยอะคิดแยะคิดมากมาย แต่ไม่ลงมือทำสักทีก็ชวดโอกาสได้เหมือนกันแต่การไม่คิดอะไรเลยก็ไม่ไม่ถูกต้องเพราะ เราไม่ระแวดระวังก็อาจจะเกิดโดนตลบหลังคืนอย่างที่บอกไปก็เป็นไปได้ดังนั้นเนี่ย balance มันให้ถูกควรจะทำยังไง balance นะครับเนาะก็ไปชั่งน้ำหนักกันเอาเองนะครับใช้ประสบการณ์ครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามปริจอยกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ